สวัสดีครับก็กลับมาพบกับเฮียอีกครั้งนะครับในวันนี้ วันที่ 25 กุมภาพันธ์นะครับ 2567 นะครับก็กลับ มาพบกันเป็นประจำนะครับในช่วง ฟุตบอลน่าเชียร์วันนี้นะครับกับช่องเฮียอวยนะครับก็ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับกดแชร์กดกระดิ่งติดตามช่องของเฮียไปด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ส่วนเมื่อวานนี้นะครับก็ชนะ1คู่แล้วก็เสมอไป2คู่นะครับแม่ เจ็บใจจริงๆนะครับทำท่าจะดีนะครับไม่ดีซะอย่างนั้นนะฮะก็ไม่เป็นไรวันนี้ ก็มาพบกันได้อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับฟุตบอลที่น่าเชียร์ในวันนี้ที่คัดมาให้เชียร์นะครับคัดมาให้เลือก คัดมาให้สวนนะ เอาก็ไปเริ่มกันที่คู่แรกนะครับเป็นคู่ระหว่างนะครับวูฟแฮมตันวันเดอร์นะครับกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ คู่นี้จะเตะในเวลา 20:30 น.นะครับ ตามสถิติแล้วนะครับ10 นัดล่าสุดที่ทั้งคู่เคยพบกันมานะครับรวมทุกรายการเนี่ย เป็นวูฟแฮมตันนะครับเอาชนะไปได้6ครั้งนะครับแล้วก็เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดชนะไป3และเสมอกัน1ครั้งนะครับ ส่วนฟอร์มล่าสุดของวูฟแฮมตันนะครับ10 นัดหลังสุดนี่ชนะไป5นะครับเสมอ2และแพ้เสมอ3และแพ้2นะครับ ส่วนผลงานในบ้านนะครับต้องบอกว่าช่วงนี้ไม่ค่อยดีนะครับแพ้ในบ้าน2นัดติดต่อกันแล้วนะครับโดยการที่แพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็แพ้ให้กับเบรนท์ฟอร์ดนะครับ นะ ส่วน5นัดหลังสุดนี่ชนะไป2แล้วก็แพ้2เสมอ1นะครับ ส่วนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับ10นัดล่าสุดนี่ชนะแค่2นัดเท่านั้นเองนะครับและเสมอไป2แพ้ไปถึง6นะฮะ ส่วนการเป็นทีมเยือนนะครับนัดล่าสุดก็ต้องบอกว่า เยือนล่าสุดเลยนะครับ ก็มีชนะนะฮะชนะลูตันทาวน์นะครับแต่ว่า นัดก่อนหน้านี้และนัดล่าสุดเนี่ยไปโดนไบรตันนะครับบุกไปถลุงถึงบ้านเลยนะครับ นะโดนใบแดงทีเดียวเรียบร้อยนะครับ 5-0 เลยนะครับเละเทะนะฮะ ส่วนผลงานการเป็นทีมเยือนก็ต้องบอกว่าก็ดีพอตัวนะฮะชนะ2นะครับเสมอ1และแพ้ไป2นะครับ ส่วนความพร้อมของตัวผู้เล่นนะครับทีมเจ้าบ้านก็ขาดเพียงแค่มาจูดคุนย่านะครับดาวยิงตัวเก่งเท่านั้นเองนะครับ ส่วนตัวความหวังอย่างควานฮิชาน ทางด้านเปโดเนโตนะครับแล้วก็ทางด้าน สเมนโดพวกนี้นะครับยังอยู่กันครบนะฮะก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับก็ต้องขาดเมสันโฮเกตนะครับนะที่ไปโดนใบแดงจากนัดที่แล้วนะครับ แล้วก็ ขาดทั้งคริสบัชแชมนะครับจอห์นอีแกนนะครับจอร์จบาลด็อกนะครับแม็กโลนะฮะก็ไม่น่าจะได้ลงแน่ๆเพราะบาดเจ็บนะครับ ส่วนผู้คนที่ต้องรอทดสอบความฟิตนะครับก็ยังมีอย่างพวกคาเมรอนอาร์เชอร์นะครับ ลิสเดวี่นะครับแล้วก็เบน เบอร์ตันโอลิเวอร์แม็กเบอร์นี่นะครับนะก็ต้องรอดูว่าจะฟิตทันลงหรือเปล่านะครับ ส่วนที่ต้องได้ลงอยู่แล้วก็คือแม็กอาร์ตี้นะครับนะ แล้วก็ทางด้านตัวซ่าออสบอร์น ฮาร์เมอร์ตัวนี้นะครับตัวดีเลยนะครับฮาร์เมอร์นี่เป็นนักเตะที่ค่อนข้างคล่องนะครับนะ เป็นนักเตะที่วูฟแฮมตันต้องระวังไว้อย่างดีเลยนะครับ ส่วนการวิเคราะห์ ของคู่นี้นะครับ ก็ไม่แปลกใจนะครับที่วันนี้นะครับวูฟแฮมตันนะครับมีกำแพงค่อนข้างที่จะ สูงพอใช้ได้นะครับ1ชั้นนะฮะ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยเล่นใน สาเหตุที่ต่อเยอะเนี่ยที่กำแพงสูงเนี่ยเพราะว่าเวลาเล่นในบ้านเนี่ยค่อนข้างที่จะ เล่นตามแรงเชียร์แล้วก็ มีแรงฮึดนะครับลูกสู้ได้ดีทำแล้วก็ทำได้ดีด้วยนะครับ ส่วนทางด้าน ทีมเยือนเนี่ยเป็นทีมที่เล่นนอกบ้านได้ค่อนข้างแย่นะครับนะ จาก เกมที่9เกมในลีกเนี่ย ล่าสุดเลยเนี่ยโดนไปถึงเดี๋ยวก่อนนั้นนับก่อน24 ลูกนะครับโอ้โหเสียอะไรเยอะแยะขนาดนั้นเนาะ ต่อให้มัน มีกำแพงสูงนะ1ชั้นก็ เฮียยังมั่นใจว่าวูฟน่าจะเอาชนะไปได้นะครับยังไงก็รอ เกิน1ชั้นแล้วกันเนาะ วันนี้เฮียขอเชียร์ไปที่วูฟแฮมตันวันเดอร์นะครับ ส่วนคู่ที่2นะครับคู่นี้ไม่เชียร์ไม่ได้นะครับในการพบกันนะครับ ระหว่าง คู่ชิง คาราบาวครับหรือว่าลีกคัพเนี่ยในปี 2021-2022 นะครับ นะคู่นี้ก็ต้องถือว่า <laughs> กลับมาล้างตากันอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยนัดแรกนั้นนัดก่อนหน้านั้นน่ะปีก่อนหน้านั้นนะครับก็เสมอกันไป0-0แล้วก็ เป็นทางด้านลิเวอร์พูลเอาชนะ ด้วยการยิงจุดโทษนะครับนะยิงกันถึง11คนเลยทีเดียวนะครับ คู่นี้จะเตะในเวลา 22 นาฬิกานะครับในการชิง นัดชิงคาราบาวครับหรือว่าลีกคัพนะฮะ ก็จะเป็นการพบกันระหว่างเชลซีกับลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับ มาดูสถิติกันก่อนเลย10 นัดที่พบกันมาล่าสุดนะครับ เชลซีชนะ1นะครับลิเวอร์พูลชนะ2แล้วก็เสมอกันไปสัก7นัดนะครับ ก็เป็นการที่โอ้ลิเวอร์พูล เล่นกับเชลซีทีไรนะฮะเสมอ 0-0 ซะเยอะนะครับนะไม่ 0-0 1-1 2-2 นะฮะประมาณนี้นะครับ เพิ่งมีนัดที่แล้วนะครับที่ลิเวอร์พูลนะครับเปิดบ้านนะครับ ถล่มเชลซีไปถึง4-1นะครับเอาแบบกลับบ้านไม่ถูกเลยนะฮะ ต้องมาดูผลงาน 10 นัดหลังสุดของเชลซีนะครับนะชนะ 5 เสมอ 2 และแพ้ 3 นะครับ ก็จะบอกว่าทีมเยือนทีมเหย้าก็ไม่ได้นะเพราะเตะสนามกลางแต่ทว่าสนามกลางนี้เป็นสนามเวมบลีย์ที่อยู่ในลอนดอนนะครับ ก็ ทางด้านเชลซี ก็น่าจะมีความคุ้นชิน มากกว่ากันนิดนึงเนาะ ส่วนแฟนบอลก็น่าจะ 50-50 นะครับเพราะว่าน่าจะเข้ามาชมกันได้คนละครึ่งนะครับเนาะ ส่วนลิเวอร์พูลนะครับก็ต้องบอกว่า 10 นัดล่าสุดนี่ฟอร์มยอดเยี่ยมกระเทียมดอง ต้องบอกว่า โอ้โห ฟอร์มดีเหลือเกินช่วงนี้นะครับสำหรับลิเวอร์พูลนะครับแม้ว่าตัวเจ็บเยอะแยะขนาดไหนก็แล้วแต่นะครับ ส่งตัวสำรองก็ยังเล่นดีนะฮะนะ10 นัดหลังสุดนี้ชนะไป 8 เสมอ 1 และแพ้เพียงแค่ 1 นัดเท่านั้นเองนะครับ ส่วนตัวผู้เล่นบาดเจ็บนะครับทางด้านของ เชลซีก็น่าจะขาดทางด้าน ลีเจม นะครับเป็นดาชิลแล้วก็ โอโกชูวาอะไรนะ โอโกชูวุกูอะไรนี่แหละนะอ่านยากจริงๆคนนี้ แล้วก็โฟฟาน่าก็ไม่ได้ลงมานานแล้วนะครับนะส่วนลิเจมก็หายไปพักใหญ่ๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ที่บาดเจ็บอยู่เนี่ยมันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากนะฮะนะเพราะว่าที่เล่นอยู่เนี่ย ไม่ว่าจะเป็น ทางด้านใครนะ เตียโกซินวา เดซาซี่โควิลชิเวลหรือว่าจะเป็นรวมถึงคุสโตนี่ก็สามารถสลับผลัดเปลี่ยนเวียนกันลงได้นะครับตรงกลางก็มีทั้งไคเซโดเฟอร์นันเดสพวกนี้นะครับนะแนวรุกกับสเตอร์ลิงกัลลาเกอร์พาเมอร์นะนิโคลัสแจ็กสันอะไรพวกนี้ก็ ดูจะน่ากลัวนะครับส่วนทางด้านลิเวอร์พูลนะครับบาดเจ็บนี่ โอ้ เอาไอ้คนที่ ไม่ได้กลับมาแน่ๆก็อย่างโจเอลมาติบเบนโดกอะไรพวกนี้นะครับไม่ได้กลับมาแน่ๆนะครับส่วนอลิ ซงเบเกอร์เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน ทางด้านเตียโกโจต้าเนี่ยก็นู่นเลยนะครับต้องรอไปหลังจากที่พักเบรกทีมชาตินะครับส่วนทางด้าน เคอร์ติสโจนน่าจะกลับมาได้ช่วงพักเบรกทีมชาติพอดีก็น่าจะกลับมาซ้อมกับทีมได้นะครับ ส่วนโมฮัมเหม็ดซาลาห์โดมินิกสบอลไลน์ดาวินนุนเยสนี่ต้องรอทดสอบความฟิตกันจนถึงนาทีสุดท้ายเลยทีเดียวนะครับถ้าลงได้ก็จะเป็นผลดีกับลิเวอร์พูลแต่ถ้าลงไม่ได้ก็คงต้องพึ่งพานักเตะที่มีอยู่ไม่ว่าจะเป็น ทางด้านเอเลียตนะครับกักโป ดีอาร์ตนะฮะรวมไปถึงดาวรุ่งบางคนนะฮะอย่างเช่น เจแดนแดนเจแดนดันนะฮะ แล้วก็บ๊อบบี้คลาร์ก รวมไปถึงเจสันคูมาร์พวกนี้นะครับ เรกกอร์ดอนนะครับตรงกลางนะครับถ้าเกิดมีใครบาดเจ็บขึ้นมาก็ยังสามารถมีทางด้าน เจมส์แมคคอนเนลนะฮะยังยืนได้อยู่นะครับส่วนกองหลังนี่ก็ ผมต้องพึ่งโกนาเต้ฟานไดนะครับคอนเนอร์แบร์รี่นะครับ แอนดี้โรเบอร์สันนะครับนะก็ คงต้องอย่างนี้ส่วนผู้รักษาประตูอลิสันเบเกอร์เจ็บก็คงต้องเป็นหน้าที่ของเควินเครเฮอร์ ถึงจะไม่เจ็บก็ต้องเป็นหน้าที่ของเควินเครเฮอร์นะครับเพราะว่าอลิสันเบเกอร์ทางด้านเจเกนคล็อป ก็มีสัญญาใจแล้วก็ให้โอกาสทางด้านเควินเครเฮอร์ในฟุตบอลถ้วยอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ ก็เป็นฟุตบอลที่น่าดูน่าชมจริงๆนะครับ ต้องบอกว่างานนี้นะครับในการวิเคราะห์ของเฮียนะครับยังบอกว่าลิเวอร์พูลยังเหนือกว่านะครับ เชลซีนะฮะ ด้วยรูปแบบการเล่นนะครับความกระหายนะครับ แล้วก็การที่ลิเวอร์พูลเนี่ย ต้องทำทุกวิถีทางนะครับที่จะคว้าชัยชนะแล้วก็คว้าแชมป์ มาเป็นรางวัลให้กับแฟนบอลแล้วก็เจเกนคล็อปแล้วก็รวมไปถึงตัวสโมสรเองด้วยนะฮะเป็นเกียรติประวัติของตัวเองและสโมสร แล้วก็จะทำให้เจนคล็อปมีความสุขก่อนที่จะแยกย้ายกันไปนะครับ ก็ เป็นฤดูกาลสุดท้ายแล้วนะยังไงวันนี้ แฮนดิแคป แล้วก็กำแพงไม่ได้สูงอะไรมากก็ขออยู่เชียร์ ทีมรักทีมโปรดอย่างลิเวอร์พูลแล้วกันนะครับโอเค ส่วนคู่ที่3นะครับก็เป็นการพบกันระหว่าง AC มิลานกับอตาลันตานะครับคู่ขี้สูสีกันเหลือเกินคู่นี้นะครับจะเตะในเวลา 2:45 น.นะครับ ก็เป็นฟุตบอลเกาโชซีเรียอานะครับ ผลงานของทั้งคู่นะครับใน10นัดหลังสุดที่เจอกันมานี้ต้องบอกว่าสูสีดูดีกันเหลือเกินนะครับนะ ก็ผัดกันแพ้ผัดกันชนะคนละ4ครั้งแล้วก็เสมอกันไป2ครั้งนะครับส่วนผลงาน10นัดหลังสุดของทางด้าน เอซีมิลานในทุกรายการนะครับชนะไป6นะครับเสมอ1และแพ้3ส่วนผลงานในบ้านนะครับ5นัดล่าสุดเลยนะครับชนะไป3เสมอ1และแพ้1นะครับ ส่วนผลงานของทางด้านอตาลันตาต้องบอกว่าโอ้โหแม่เจ้ายอดเยี่ยมกระเทียมดองนะครับ10นัดล่าสุดเนี่ยทุกรายการนะครับชนะไป8นะครับเสมอ1และแพ้1เท่านั้นเอง ส่วนการเป็นทีมเยือนนะครับก็ชนะ3เสมอ1และแพ้1นะครับ ส่วนตัวผู้เล่นนะครับที่บาดเจ็บความพร้อมนะครับทางด้านเอซีมิลาน จะขาด ลูก้าโจวิกนะครับที่ติดโทษใบแดงนะฮะรวมไปถึง ดาวิดคาราเบียนะครับ แล้วก็ ทางด้าน ทอมมาโซโปเบก้านะครับแล้วก็เปียเล่กูลาลูนะครับนะรวมไปถึงโตโมริด้วยนะครับกองหลังคนเก่งของเขานะฮะ ส่วนทางด้านแอตแลนตาก็จะขาดเพียงแค่ ปาโลมิโนนะครับแล้วก็อเดโมล่าลุกแมนนะครับนะก็ ไม่มีปัญหาอะไรมากนะครับส่วนทางด้านตัวเก่งของทางด้าน เอซีมิลานก็ยังอยู่กันครบนะครับไม่ว่าจะเป็น ลาฟาเอลเลอานะฮะคริสเตียนปูริสิต โอลิเวอร์ชีลูนะครับเบนาแชร์นะครับ ก็ยังอยู่กันครบนะฮะส่วนทางด้านของ อตแลนตานะฮะก็ต้องพึ่งพาไปที่ เอตเรียนะครับแล้วก็ อะไรนะ คุปไมเนอร์เนี่ยตัวนี้ตัวเป็นตัวจบสกอร์ที่ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ทำเกมได้ดีด้วยนะครับ ส่วน การวิเคราะห์ของคู่นี้นะครับต้องบอกว่าเจ้าบ้านเอซีมิลานนะครับ ฟอร์มสะดุดมา2นัดนะครับนะแพ้2นัดเลยนะฮะในบ้าน แต่ว่าเมื่อกลางสัปดาห์นะครับ ก็ บุกไปเยือนทางด้านแลนก็ยังแพ้อีกเหมือนเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้น วันนี้มาเจอกับแอตแลนตานะที่ในเกมลีกนะครับ5นัดเนี่ย ต้องบอกเลยว่า ไม่แพ้นะครับนะ คงบู๊กันแหลกแน่นอนแต่ถามว่าการสู้กันและความคมเนี่ยเป็นทางด้าน เอซีมิลานเล่นในบ้านน่าจะมีโอกาสแล้วก็มีพละกำลังแล้วก็มีแรงใจน่าจะ สามารถทำได้ดีกว่านะครับเพราะฉะนั้น กำแพงไม่ได้สูงขออยู่เจ้าบ้านดีกว่านะครับยังไงก็ขอเชียร์เจ้าบ้านวันนี้ขอเชียร์ไปที่เอซีมิลานนะครับก็เรียบร้อยกันไปนะครับสำหรับฟุตบอล น่าเชียร์ในวันนี้3คู่3ทีมนะครับใครชอบทีมไหนใครตรง เห็นต่างทีมไหนก็ตามใจได้เลยนะครับส่วนใครที่ ยังมองหาที่มั่นคงแล้วก็ที่ลุ้นบอลที่เชียร์บอลยังไม่ได้นะครับติดต่อเฮียมาได้นะครับ ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับกดเข้าไปเลยนะครับ ส่วน ใครจะคิดเห็นอะไรอย่างไรก็พิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะฮะแล้วก็ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับกดแชร์คลิปออกไปให้เฮียด้วยแล้วกันนะครับจะขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะฮะส่วนวันนี้ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆนะครับไม่ว่าจะเห็นด้วยหรือเห็นต่างก็ไม่มีปัญหานะครับขอให้ทุกคน มีเงินใช้กันทุกคนนะครับสวัสดีครับ